สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดเรากำลังแตกใบนะคะ แตกกิ่ง แตกใบ แตกดีมากเลยเนาะ ดู แตกดีมากเลยนะคะ แตกทุกกิ่งเลย ดูที่เห็นเล็กๆนี่คือเขาแตกนะคะ แตกมาถึงนี่เลยดู วันนี้เราจะมาเก็บใบมะกรูดออกนะคะ นี่ใบนี้เขาเนาะ ใบแก่ๆก็ออก เอาแต่ใบอ่อนไว้ให้เขาแตกนะคะ นี่ พอเราเด็ดออกมันก็จะมีเนี่ยหน่อมันแตกออกมานะคะ กิ่งก้านมันแตกออกมาเนาะ อันนี้มันแตกออกมายาวแล้วเราไม่ได้เด็ด เราเด็ดมันสักหน่อยดิ เออ ดูมือเรา นี่มือเราเหี่ยวแล้วแก่แล้ว นี่นะคะ เก็บใบมัน เก็บใบแก่มันไปกินเนาะ หอมหอมนะ มะกรูดตอนมาจากไทย มะกรูดตอนมาจากไทยนะคะ ใบต้นมะกรูดเรา ตอนมาจากไทย พี่เขาตอนมาเนาะ พี่เขาจบการเกษตรนะคะ เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ ย้ายมาอยู่กับสามีเขาแล้วเขาก็เอาความรู้เขามาใช้ นี่เราก็ได้ผลประโยชน์พลอยได้ ดูกิ่งนี่มันแตก <laughs> เราชอบมากเลยอ่ะ นี่ เด็ดออกให้หมดนะคะ เด็ดออก เดี๋ยวก็ต้องระวังเพราะว่าเขาเริ่มแตกแล้วกลัวไปโดนต้นอ่อนเขา เด็ดก็ออกเลย ต้องเด็ดออก ได้เยอะอยู่นะเนี่ย หอมหอม หอมใบมะกรูด นี่นะคะ ดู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  นี่ ดูมาดูมุมนี้ นี่เห็นไหม เออ อันนี้ยาว อันนี้ยาวแล้ว แตกยาว ยาว แตกเสร็จแล้วจะให้ดูว่าแตกยาวขนาดไหน อันนี้เล็กๆ อันนี้เล็กๆ โอ้ย กลัว อันนี้ยังไม่แตก อันนี้แตกเล็กๆนะคะ นี่แตกเล็กๆ เห็นไหม มองไม่เห็นเลย กลัวมัน นี่ แตกกิ่ง เพิ่งเห็นแบบ พอเรามาเลี้ยงมาดูเนาะ เราก็จะเรียนรู้กับต้นมะกรูดนี่แหละ นี่เรียนรู้กับเขาในตัว เด็ดออกนะคะ ให้อันใหม่มันขึ้น นี่ โอ้ย กลัวไปโดนกิ่งอ่อนมัน ดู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  ว่าจะดูนี่ เห็นไหม อันนี้ยังไม่เห็นแตก อันนี้เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่นะ รุ่นเดียวกันนะคะ อันนี้เราเอามาตั้งแต่ปีที่แล้ว เราซื้อมาขายต่อ แต่ว่าคนที่เขาจะซื้อต่อจากเราอะ เขาไม่อยู่บ้าน เขาไปเที่ยวบ่อย เราก็เลยเก็บเลี้ยงรอ เลี้ยงไปเลี้ยงมาสงสัยจะได้เอง อันนี้เราก็จะเอาอีกต้นหนึ่งเนาะ พอเราเห็นต้นนี้มันแตกดี คลิปปีก่อนของเราถ้าใครจำได้เนาะ มันจะออกลูกด้วย ทีนี้เราทดลองเขาให้อยู่ในกรีนเฮาส์ ไม่เอาเข้าบ้านเขาตายนะคะ แต่ต้นนี้ปีนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เอาแค่ยกเข้าบ้าน ฉีดยาฆ่าแมลงยกเข้าบ้านวางไว้ ไม่ต้องทำอะไรมันก็รอดนะคะ ทั้งปีเลย นี่ ปีหน้าเราจะเอาสองต้นนี้เก็บไว้เนาะ ต้นนู้นมันยังไม่แตกไป เราจะไม่เด็ดนะคะ เราจะเด็ดแต่ต้นนี้ เด็ดจนโกรนหมดแล้ว เด็ดแล้วมันจะแตกออกมานะ ถ้าไม่เอาออกเนี่ยสิมันจะออกมาไม่ได้ นี่ใบมะกรูดได้เยอะอยู่นะ ได้กินหลายวันอยู่นะคะ หอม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 ใบมะกรูดเดี๋ยวไปทำพะแนง นี่เราจะกลายเป็นต้นโกรน <laughs> มันไม่โกรนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยววันต่อไปเราจะมาอัปเดตให้ดูนี่ แตก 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 อันนี้มันแตกตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่รู้เนาะ อันนี้เราเพิ่งเอามา เพิ่งมาวันก่อน นี่ของเราสวยงามไหมคะ โอ้ดูที่แตกใบกับไม่แตกใบ ก็เป็นคลิปบันทึกความทรงจำนะคะ เป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ปลูกผักในประเทศอังกฤษนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณ Subscribe ทุกกำลังใจส่งให้สวนหลังบ้านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีทุกคนค่ะ